สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่ 18 ธันวาคม 2567 นะครับ เวลา 17 นาฬิกาเศษๆ ครับ <coughs> อากาศเย็นสบายตอนเย็นๆ ตอนแลงนะครับ มื้อนี้สิมาแนะนำการปลูกทุเรียนบนพื้นดินทรายนะครับ การปลูกทุเรียนนะครับ ส่วนมากคนก็สิแนะนำกันมาหลายแล้วนะครับ ก็คือสิแนะนำกันว่าทุเรียนนะครับ ชอบดินประเภทดินลูกรังนะครับ วิธีเฮ็ดโคกอะ หาดินลูกรังมาปลูกนะครับ ผมก็ไปสอบถามหลายๆ คนมาครับ เขาก็แนะนำผมว่าจั่งซั้นล่ะครับ ให้หาดินลูกรังมาปลูกเฮ็ด มารองพื้นรอง มากลบโคนต้นนะครับ แต่ปัญหาของผมก็คือพื้นดินนะครับ ส่วนมากสิเป็นดินทรายนะครับ พื้นดินเป็นดินทรายนะครับ พื้นเป็นดินทราย แต่ลึกลงไปประมาณฟุตหนึ่งก็สิเป็นดินดานนะครับ ดินแข็งๆ เหลืองๆ นะครับ ลึกลงไปประมาณฟุตหนึ่งก็สิเป็นดินแข็งๆ เหลืองๆ ครับ ผมก็เลยแก้ปัญหา หาลูกรังบ่ได้แหละครับ มันก็พอได้อยู่ แต่ว่าผมบ่หาดอกครับ ผมก็เลยลองเบิ่งครับ เป็นวิธีใหม่ครับ เพิ่งค้นพบครับ ก็คือผมก็พูนขี้ดิน เป็นขี้ดินทรายนะครับ เฮ็ดเป็นพูนขึ้นนะครับ เฮ็ดเป็นโคกขึ้นครับ เฮ็ดบ่ใหญ่เด้ครับ นิดเดียวนะครับ นี่ครับ ผมก็กองพะเนินดินเป็นดินทรายครับ ขึ้นมาน้อยเดียวนะครับ แล้วก็หานี่ครับ สำคัญเลยครับ นี่ครับ โพนปวกครับ บ้านภาษาอีสานเอิ้นว่าโพนปวก อันนี้เป็นโพนปวกตอไม้ครับ ตอยูคาเก่าครับ ผมกลนโพนปวกนะครับ ไปใส่นะครับ ไปใส่บริเวณที่เฮาสิปลูก <coughs> ต้นทุเรียนนะครับ แทนดินลูกรังนะครับ พอดีหาลูกรังบ่ได้ บ่ได้หาบ่ได้ครับ <laughs> คร้านหานะครับ ก็เลยใส่โพนลองเบิ่งครับ เพราะว่าคนแก่คนเก่านะครับ ของภาคอีสานบอกว่าปลูกต้นไม้ใกล้โพน หรือนำโพนปวกนี่ครับ สิบ่ตายนะครับ รอดแล้งรอดฝนว่าซั่น เพราะว่าปวกนะครับ ก็มีโพนปวกนะครับ มีอาหาร ธาตุอาหารค่อนข้างหลายนะครับ ผมก็เลยกลนโพนไปใส่นะครับ มาเบิ่งต้นยาง อายุ ผมปลูกต้นเดือนธันวาคมครับ นะครับ ปลูกรอบแรก ต้นเดือนธันวาคมวันอาทิตย์จำบ่ได้วันที่เท่าใดนะครับรอบแรกไป4ต้นนะครับมื้อนี้วันที่18อายุประมาณ10กว่ามื้อเริ่มรากเริ่มเดินแล้วครับ นะครับ แตกยอดแล้วครับนะครับ สำหรับการปลูกวิธีการอื่นก็คือจังคลิปหลายๆคลิปแนะนำครับคือ หัน หน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ แล้วก็เอาลงดินนะครับ เอาลงดินแต่ว่าบ่ต้องขุดนะครับผมก็บ่ได้ขุดนะครับ ก็ตั้งไว้เทิงโพนแล้วก็ ไว้เทิงโพนดินที่เฮากองไว้แล้วครับแล้วก็เอา ดินโพนปวกมาใส่นะครับ นี่ครับดินโพนปวก นี่ครับก็เริ่มละลาย นะครับนี่ครับดินโพนปวกนะครับ เริ่มเปื่อยออกนะครับ ก็เริ่มแตกใบครับ ต้นนี้ครับที่แรกว่าตาสิตายแล้ว นะครับเริ่มแตกใบแล้วครับข้างๆผมก็ปลูกกล้วยไปน้ำนะครับ ปลูกกล้วย บางคนก็ว่าจักสิปลูกไปหยังกล้วยนะครับ อันนี้ผมปลูกกล้วยไปน้ำนี่ครับ ต้นนี้ครับ ไก่น้ำจิกหน่อยไก่น้ำไก่ค้นย่างผ่านดู ครับเริ่มแตกยอดครับ แตกยอด แสดงว่ารากเดินแล้วนะครับสันแตกยอดแบบนี้รากเดินแล้วรอดแล้วครับ ปลูกรอบแรก4ต้นนะครับ ต้นที่3ต้นนี้แห้งแตกยอดใหญ่แล้วครับ นี่ครับรากเดินแล้วครับ รออีกจักให้มันจิกหน่อยกับ หาปุ๋ยมาใส่นะครับ อันนี้เป็นเพาะเม็ดนะครับ เพาะเม็ดครับแบบเดียวกันเลยครับอันนี้ให้ปลูกใส่พ่นปวกเลยครับนี่ ครับกำลังงามครับอันนี้สิใหญ่ออกเลยครับเพราะว่าบ่เอาเพาะเม็ด นะครับอันนี้ก็เพาะเม็ดครับเป็นก้านยาวนะครับ ปลูกก้านยาวนะครับกำลังงามนะครับ นี่ครับ4ต้นแรกนะครับ กับเพาะเม็ด2ต้นเป็น6ต้นนะครับต้นนี้กำลังสิแตกใบแล้วครับ นี่ครับต้นนี้แห้งคิดว่าสิบ่รอดนะครับ กำลังแตกใบแต่ซื้อมาเพิ่มอีก8ต้นเป็น12ต้นนะครับเป็นขั้นการยาวนะครับ ปลูกได้1อาทิตย์เต็มครับนี่ครับ เริ่มอาทิตย์นี้เริ่มเข้าอาทิตย์ที่2นะครับ1อาทิตย์เต็มเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับวันที่15ที่ผ่านมาครับ นะครับ อยู่แล้วครับนี่ติดแล้วครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับดินพ่นนะครับ ดินพ่นเอามาใส่นะครับนี่ดินพ่นปวกนะครับ ปลูกกล้วยไปน้ำ นี่ครับเหมือนกันครับ พูนดินแล้วก็เอาดินพ่นปวกมาใส่ครับนี่ นะครับดินพ่นปวกมาใส่ครับ บ่จำเป็นต้องเป็นดินแข็งๆนะครับดินพ่นปวกมองได้ดินอ่อนก็ได้นะครับ นะครับตัวนี้กำลังแตกไปแล้วครับเริ่มแตกไปแล้วครับเริ่มแตกยอด นะครับนี่ครับดินพ่นปวกครับ ครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำนะครับไผสีปลูก ทุเรียน แบบ ดินทรายหน่อยนะครับ ให้หาโพนปลวกมาแทนครับ หาโพนปลวกมาแทนลูกรัง นะครับ แต่ใครมีลูกรังก็เอาลูกรังพุ่นละวะนะครับอันนี้ทดลองมือซีครับ ว่ามันสิรอดน่าสิรอดอยู่ครับ นะครับ เพียงแต่ว่าเราก็ต้องมาหดน้ำมัน สำหรับ อันที่ปลูกใหม่นะครับ หดน้ำดูโพด <laughs> นี่ครับ หดน้ำดูโพด8ต้นหลังนี่ครับมาหดน้ำดูโพด บ่ค่อยมักปานใดครับแต่ให้แต่ละรดแต่ละครั้งให้มันเปียกนะครับ มือเว้นมือก็ได้ครับผมหดแบบสายบัว หิวบัวนะครับหิวบัวหดนะครับ ครั้งแต่ละครั้งก็ประมาณ5ลิตรนะครับบัวหนึ่งก็ประมาณ 5-6 ลิตรประมาณนี้แหละครับ2มือเว้นมือเว้นมือนะครับก็ กำลังไปได้ดีนะครับครับถ้ารับคลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับปลูกทุเรียนบนดินทรายใส่ดินโพนปลวกสวัสดีครับ